วันนี้พามาทำหมูฮ้องสูตรของเชฟจอมเองครับ เป็นหมูสามชั้นนุ่มๆเลยนะครับ มีกลิ่นเครื่องเทศหอมละมุนทีเดียวแหละครับ มาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากนำหมูสามชั้นออกมา เราจะหั่นเป็นท่อนใหญ่หน่อยนะครับ แล้วก็ใส่สามเกลอลงไปครับ สามเกลอก็จะมีกระเทียมพริกไทยรากผักชีโขลกละเอียดนะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมลงไปเลยครับ ซีอิ๊วขาวตามไปด้วยเลยครับ ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ตามด้วยผงปรุงรสครับ แล้วก็ผงพะโล้ครับ ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานอีกเล็กน้อยครับ แล้วเราก็ลงมือขยำทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดเลยครับ ตามด้วยเห็ดหอมที่แช่น้ำไว้แล้วเนี่ยครับจนนิ่มนะ แล้วลงมาขยำต่อไปด้วยเลยครับ แล้วก็อบเชยกับป๊วยกั๊กอีกครับ ขยำจนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วครับ มาตั้งกระทะเลยครับ แล้วนำทุกอย่างเนี่ยครับ เทลงไปที่กระทะเลยครับ เชฟจะใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะครับ เราจะได้ไม่ต้องใช้น้ำมันอะไรเลย ใช้ไฟเบาครับ แล้วก็เริ่มผัดทุกอย่างไปเรื่อยๆ เอาให้หมูเริ่มมีความสุกขึ้นมาก่อนนะครับ หมูเขาก็จะได้ไม่คาวครับ แล้วก็เริ่มเติมน้ำเปล่าลงไปครับ กะว่าพอให้เกือบท่วมหมูเลยนะครับ เราจะปิดฝาอบทิ้งไว้เลยนะครับ ใช้เวลาประมาณสัก 15-20 นาทีแล้วมาเปิดดูนะครับ น้ำก็จะหวดไปหมดเลย หมูของเราก็จะเริ่มนุ่มไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ เชฟจะปิดฝาแล้วอบต่อไปเอาให้แห้งกว่านี้อีกสักเล็กน้อยครับ เปิดออกมา โอ้โห แห้งใช้ได้เลยแหละครับ แล้วก็เริ่มผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อยครับ ลองทำกันดูนะครับ สูตรนี้ทำไม่ยากเลยนะครับ แล้วก็อร่อยมากๆครับ คลุกกับข้าวสวยร้อนๆ เด็ดเลย